As you can see, my shield, like, kind of has been turned into something like Beyblades <laughs> on fire.
ああ。で、我が輩なんか ValkyrieConnect さんコラボってことで、やっぱ闇属性なんやろな、日夜って思ったら思いっきり木でした。
はい こんにちは สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาอยู่เกม Valkyrie Connect กันอีกครั้งนะครับ กับผมแอดมิน Hokuto สายเกลือนะครับนะวันนี้เรากลับมาอยู่เกม Valkyrie Connect กันอีกครั้งนะครับซึ่งอ่าในตอนนี้เนี่ยเกม Valkyrie
ฟังแล้วกูงงนะ มึงรู้ไหมนี่ งง
ซึ่งในตอนนี้นะครับเกม Valkyrie Connect เนี่ยมีอีเวนต์พิเศษนะนั่นก็คืออีเวนต์ Hololive X ValkyrieConnect นั่นเองนะครับโดยเป็นอีเวนต์ฉลองพิเศษที่มาในช่วงนี้เนาะซึ่งผมแม่งก็ทำช้าดิอีเวนต์แม่งเหลืออีกเก้าวันจะจบแล้วเฮียกูเพิ่งมาทำคลิปนะแล้วแม่งก็จะได้ลงอีกไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาอ่าส่องภารกิจดูนะว่าภารกิจแต่ละภารกิจในการทำเพื่อที่จะแลกไปเชียร์ผู้สาว Hololive เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับและอ่าเอาการเชียร์นี่คืออะไรจะพามาดูกันนะครับก็อันนี้ผมเชียร์ภารกิจของแต่ละตัวละครไปนะมันคือภารกิจอัพตัวละครนะฮะก็อันนี้ก็เป็นบททดสอบ Hololive นะฮะซึ่งจะได้รับเป็นของอ่าอันนี้เป็นภารกิจแรกเคลียร์แล้วคืออ่าได้เศษผลึกดาวนะก็จะได้เป็นของที่เอาไว้ใช้ในการไปแลกเพื่อเอารางวัลนะของอีเวนต์นี้เนาะก็ภารกิจอันแรกนะครับง่ายๆครับแค่ login เกมครับผมถ้า login เกมก็จะได้ผลึกดวงดาวแล้วหนึ่งอันนะฮะนี่ได้มาแล้วผลึกเศษผลึกดาวเสร็จแล้วก็จะเหลืออีเวนต์ที่เหลือก็คืออีเวนต์ต่อมาก็คืออีเวนต์เคลียร์ quest ผู้กล้านะครับก็ไปกันเลยนะฮะโดยเงื่อนไขของการเคลียร์ quest อ่าเล่นอ่าเล่น quest ผู้กล้าเนี่ยมันง่ายนิดเดียวก็คือเราเล่นด่านไหนก็ได้ครับเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นนะฮะเราก็ใช้ถ้าเราเคลียร์ด่านไหนเราก็ใช้ตัวด่วนได้นะอย่างเงี้ยอ่าพอเราใช้ตัวด่วนปุ๊บได้เทผลึกตัวละครอ่าก็ว่าไปก็พอเรากดกลับมาหน้าภารกิจปุ๊บภารกิจของการทำภารกิจเล่น quest ผู้กล้าก็จะเคลียร์เรียบร้อยนะคือถ้าเป็นแต่ก่อนไม่ยังมี quest กุญแจด้วยนะเว้ยแต่ quest กุญแจโดนถอดออกไปแล้วอ่ารับปุ๊บเทผลึกดาวก็ได้อีกหนึ่งอันนะฮะส่วนอันต่อมาคืออีเวนต์สร้างอุปกรณ์ในร้านช่างตีเหล็กนะซึ่งอันนี้เรียกได้ว่าเป็น quest ที่มีมานานและหลายๆคนก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรยังไงทำยังไงเนาะเพราะว่ามันผิดมาตั้งแต่การแปลเกมมาหลายปีแม่งก็ยังใช้อย่างนี้อยู่นะโดยวันนี้จะมาพาดูกันนะว่าอ่าไอ้ quest สร้างอุปกรณ์ในร้านช่างตีเหล็กมันคืออะไรก็ไปกันเลยนะฮะอ่าโดยอันนี้ก็เป็นหน้าโรงตีเหล็กใหม่นะฮะ <laughs> ก็อีเวนต์อ่าสร้างอุปกรณ์เนี่ยมันไม่ใช่อะไรหรอกครับมันคือการเนี่ยครับกดหลอมรวมตัวละครไปเลยฮะไม่ใช่หลอมรวมตัวละครเรารู้อุปกรณ์นะเออแล้วเราก็เลือกอุปกรณ์นั้นไหนก็ได้มาสักอันหนึ่งอ่าเสร็จเราก็เอาไปอัปเกรดฮะจะยัดอะไรใส่ก็ได้นะตามแต่เลยอันนี้ผมก็ยัดนี้ไปอ่าเพื่อให้มันเคลียร์ภารกิจนะฮะก็มาเอาง่ายๆมันไม่ใช่การสร้างอุปกรณ์เนี่ยมันคือการอัพเหลือเลื่อนเลเวลของอุปกรณ์นั้นๆนะฮะแม่งมันเกมมันแปลผิดมาแต่ไหนแต่ไรแม่งก็ยังแปลอย่างนี้อยู่มันแม่งเป็นระบบ เอ ไอ อีมึงใช้ เอ ไอ แปลเนี่ยอ่าแล้วพอเราทำนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยสำหรับภารกิจสร้างอุปกรณ์ในร้านช่างตีเหล็กนะฮะเราก็รับไป เสร็จแล้วก็จะเหลืออีกภารกิจอ่าหนึ่งนะฮะที่มันเรียกได้ว่าก็ทำอยู่ก็คือติดตามผู้เล่นหนึ่งคนนะก็คือการที่เราเนี่ย ไปที่อื่นๆนะฮะ ไปที่อื่นเสร็จแล้วกดตรงนี้ครับกดตรงเพื่อนนะฮะอ่า เสร็จแล้วเราก็ ค้นหาผู้เล่นหรืออะไรพวกนี้นะครับไปเลยว่าเออกูจะติดตามผู้เล่นคนไหนอะไรเงี้ย ค้นหาไปเลยครับว่าแบบเออเนี่ยเนี่ยมันจะมีระบบกดติดตามตรงนี้นะฮะก็เลือกไปเลยว่ากดตามใครอ่ะแบบเนี้ยผมกดติดตามคนนี้ปุ๊บ ภารกิจผมก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ทำให้เราเนี่ยได้ เศษผลึกดวงดาวมาเรียบร้อยนะฮะ โอเคก็จะกดรับอ่าเสร็จแล้วก็จะเหลืออีกสองภารกิจก็คือเล่น Connect หนึ่งดาวขึ้นไปหรือเล่น Connect สองดาวขึ้นไปซึ่งแน่นอนนะฮะก็เล่นภารกิจนี้ห้าครั้งนะฮะพอถ้าเราเล่นครบเคลียร์หมดทุกภารกิจเนี่ยเราจะได้เศษผลึกดวงดาวทั้งหมดรวมแล้วสามสิบอันนะก็เดี๋ยวผมจะพาไปเล่น Connect ดูก่อนนะฮะ โดยวิธีเคลียร์ภารกิจนี้นะครับไม่จำกัดนะว่าจะเล่นเป็นอ่า ranking connect หรือจะเล่นเป็น connect ปกตินะฮะหรือจะเอาง่ายเล่น connect อันไหนก็ได้ก็สามารถเคลียร์ภารกิจตรงนี้ได้ก็เอามันให้เล่นหนึ่งดาวขึ้นไปสองดาวขึ้นไปเอาง่ายคือเล่นสองดาวก็ได้หรือหนึ่งดาวก็ได้เลยแต่ผมเล่นสามดาวเลย นะส่วนทีมที่ผมจัดไปก็เล่นแบบกลุ่มนะถึงมันสุดท้ายมันคือการโซโล่อ่ะเออส่วนอันนี้ก็จะ ใส่ไปอย่างนี้เลยทีมมาตรฐานของผมนะฮะ โอเคนะฮะเมื่อเราเนี่ยทำภารกิจเล่น Battle ครบอ่า Connect Battle เนี่ยครบห้าครั้งแล้วนะก็เราสามารถมากดรับได้เลยนะเพราะว่า ไอ้เหี้ยมันเสร็จแล้วภารกิจมันมีแค่นี้เองนะเว้ยเออถือว่า เป็นภารกิจแจกตัวฟรีที่ happy กันไปนะใครที่แบบชอบ Hololive ก็แบบเออมีสาวๆที่ โผล่มาในโคนี้นะก็ได้ครบหมดเลยนะหรือใครที่แบบเออ ขาเป็นผู้เล่นที่เล่นอยู่แล้วชอบอ่าเก็บสะสมนี่ก็แบบเออได้ตัวละครแปลกๆสะสมกันไปนะเพราะว่ามันเป็นตัวแจกหมดเลยเว้ยเออของ Hololive นะพอเราได้เก็บครบหมดนะก็กดเข้านี่เลยอีเวนต์เลยนะของตัวหน้า Hololive นะฮะ โดยอันนี้ไม่รู้นะว่าก่อนหน้านี้มันเคยมี co นี้เข้าหรือเปล่าที่เป็น co กับ VTuber สองคนน่ะ ผมจำได้ว่าตอนเซิร์ฟยุ่นน่ะมี แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเอ co นั้นจะได้เข้า global เปล่า แต่ว่าอันนี้ระบบจะคล้ายๆกันกับ co ของเอ่อเมื่อตอนนั้นนะ อันนั้นก็จะเป็นเคลียร์ภารกิจเพื่อเก็บสะสมเศษดาวไปเชียร์ตัวละครเหมือนกันนะ ส่วนของ Hololive เองก็เช่นกันนะ เหมือนกันกับของ collabo ที่เคย co กับ VTuber สองคนของเซิร์ฟยุ่นเมื่อตอนนั้นเนาะ แต่ผมลืมแล้วว่ามันคือ co ไหน เพราะว่าผมเคยเล่นอยู่ แต่จำไม่ได้แล้วว่าเข้า global ไหม ก็ให้เราเลือกนะว่าเราอยากเชียร์ใครเราเลือกเลยว่าเราอยากเชียร์ใครนะระหว่างอ่า ไอ้เหี้ยไม่ค่อยกูไม่รู้จัก VTuber สักคนกูแบบเออเอาเป็นว่าเออคุณถูกใจใครหรือชอบใครอวยใครแล้วสามารถเลือกได้ว่าเชียร์ใครสำหรับผมเลือกเชียร์เคียร่านะไม่ใช่เพราะว่ารู้จักหรืออะไรนะ base นางแม่งมาจากตัวเฟลเว้ยเออ base นางมาจากเฟลผมก็เลยโอเคผมชอบเฟลเป็นทุนเดิมก็เลยเลือกเชียร์นางอ่ะก็อันนี้ คำมั่นเป็นรางวัลที่จะได้จากการเชียร์ผลคะแนนรวมกันฮะอันนี้ก็ภารกิจก็ได้ไปอ่าเชียร์ เชียร์ภารกิจกันไปเยอะแล้วนะฮะในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอ่าเรียกได้ว่าแม่งมีเท่าไหร่ก็เชียร์ไปส่วนวิธีเชียร์นะฮะเชียร์ภารกิจนะฮะแล้วก็เนี่ยให้เราเอา เศษผลึกดาวที่เราได้มาเนี่ยมาใส่แล้วก็เชียร์ส่งไปนะฮะ แล้วก็ได้รางวัล นะ ขึ้นไป แล้วปุ๊บก็จะมีนะฮะเป็นรางวัลที่เราได้จากการทำคะแนนทั้งหมดนะเราจะทำได้ทั้งหมดวันละสามร้อยคะแนนนะอันนี้ผมทำมาสักพักหนึ่งประมาณหกวันแล้วมันก็เลยได้เป็นอ่าพันแปดคะแนนนะฮะก็อันนี้จะได้กรอบรูปพิเศษมาเนาะแล้วก็ได้หอกด้วยอ่าอะไรก็ว่าไปนะฮะ ส่วนตอนนี้ภารกิจอ่า collabo นี้จะยังอยู่อีก สัปดาห์หนึ่งนะเออ ไอ้ไอ้วันที่กูอัดนี่อยู่อีกสัปดาห์หนึ่งแต่กว่ากูจะลงกูไม่รู้นะมันจะลงตอนไหนเออ อันนี้ก็จะเลือกได้เลยว่ามีสี่คนนะให้เราเลือกเลยว่าเออกูจะเชียร์ใครอะไรยังไงนะฮะ ส่วนเศษผลึกดาวก็ให้ทำได้แค่วันละสามร้อยคะแนนนะก็เลยรวมๆกันไปเนาะเออแต่ตอนนี้ก็ อ่าก็พามาดูก่อนนะว่าคะแนนรวมอันนี้จะเป็นคะแนนของแต่ละคนนะว่าทำได้เท่าไหร่อ่ะห้าสิบคะแนนอ่ะสองร้อยคะแนนนะครับก็จะได้เปโกละนะฮะส่วนสามร้อยอ่าสองร้อยได้เปโกละสามร้อยจะได้เคียร่านะฮะส่วนห้าร้อยจะได้ อินามิสนะฮะส่วนหกร้อยก็จะได้ตัวดาร์กเนสนะฮะเป็นตัวละครฟรีไปเลยนะฮะแล้วก็ไปปั้นทำภารกิจของแต่ละตัวละครแยกกันไปนะฮะตอนนี้ผมทำไปพันแปดจะได้สูงสุดกรอบรูปก็ทำไปเรื่อยนะเพื่อที่จะเอาอ่าเนี่ย เอาพวกสแตมป์เอออะไรพวกนี้ไว้พิมพ์เล่นกันในแชทนะแล้วก็เอาเศษหินวิญญาณด้วยก็ทำไปเรื่อยๆครับทำจนทำจนสุดเลยดีกว่าผมว่าเออทำให้มันได้ถึง แปดพันสองร้อย เออ สี่พันสองร้อย เลยดีกว่าเนาะเพราะเราจะได้ของอ่ารางวัลพิเศษต่างๆครบนะจะได้อุปกรณ์อะไรครบเนาะเออ โอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะสำหรับ collabo กับ Hololive เนาะเออมามาส่องภารกิจอะไรพวกนี้เฉยๆนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่น ValkyrieConnect ก็สามารถหาโหลดได้นะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟน VTuber ก็ของ Hololive ก็ห้ามพลาดนะตัวแจกทุกตัวเลยแถมสามารถปั้นสุดกรอบเหลืองได้นะก็แค่ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับก็ไปก่อนครับบ๊ายบายเย่ โฮโลไลท์ บอบิส เฮีย
นายน่ะ ชอบรู้หรือเปล่าล่ะ
Hololive บริษัทผู้ผลิต ที่สร้างสรรค์นักแสดงมากมายที่มี character ลึกลับและแหวกแนว นักแสดงสี่รายมาร่วมรวมตัวกันที่สตูดิโอ อะอะอะ ได้ยินหรือเปล่าเปโกะ โอเคเยี่ยมไปเลยรุ่นพี่เปโกะละ ไปก่อนเลยค่ะ แน่ใจนะ ได้เลย เอาเลยเปโกะละ โซ่ยับยาเลยสิงั้นก็โอเค คอนเปโกคอนเปโกคอนเปโก นั่นคืออุซาดะเปโกละโฮโลไลฟ์รุ่นสามเปโก สวัสดีสวัสดี ตอนนี้เรามาทำ live stream ด้วยกันเปโก ต่อไปใครเหยอ ขอโทษที่ทำให้รอ ทาคานาชิเคียร่า จาก Hololive อี เอ็น มาแล้วถัดไปก็คือ อ่ะอรุณสวัสดิ์สายันสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์ทุกคนสวัสดี ฉันนิโนะมาเอะจาก Hololive อี เอ็น และก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด จงฟังฉัน ฉันคือ ลาพัสดาร์กเนส คราวนี้ก็มาเริ่มกันเลย สำหรับเกมนี้ ต้องร่วมมือร่วมแรงกันเพื่อหนีออกไปจากเกาะแห่งนี้แต่ ถ้าโชว์ให้พวกเขาดูจะเร็วกว่าไหม เธอพูดถูก เปิดสวิตช์ได้ไหมลาพัส ฉันจัดการเองเปิดสวิตช์ พอพูดปุ๊บลาพัสก็กดสวิตช์ ตากู อะไรอะไรกันเนี่ย มีแสงประหลาดพุ่งออกมาจากหน้าจอ ในที่สุดฉันก็ได้เกิดใหม่อีกครั้งในอีกโลกนั้นเหรอ เออทุกคนเรามาจับมือกันเถอะ เราคงไม่อยากแยกย้ายกันแน่ๆ ใช่แล้ว ตากู เอียก เราอยู่ที่ไหนเนี่ย